สวัสดีครับ วันนี้กลับมาจัดรายการนินทากีฬาโลกนะฮะ เสื้อหลีหมิงเลิฟดำน้ำ แล้วก็ตอนนี้ก็นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปีหน้าก็ปีกระต่ายนะฮะหลีหมิงเนี่ย หลักจับใส่ยิดแล้วนะฮะแต่หน้านี่ยังหล่อเต่งตึงนะครับ ดูยังกับสามสิบหก <laughs> เอาดูเรื่องบอลทีมชาติไทยหน่อยนึงขอร่วมสังฆกรรมนะครับเพราะว่าวันนี้ได้นั่งดู การแข่งขัน ชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ นะครับที่สนามเกโรราบุงกาโนนะฮะหรือ เสนานิคมอืมไม่ใช่สิเสนายันนะฮะเล่นเสนาถีบซะเบื่อละ ก็เป็นนัดที่สามของทั้งคู่นะครับอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ มีหกคะแนนนะครับเอาชนะ ศรีลังกาเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับศรีลังกาวะ <laughs> กัมพูชานะครับเจ้าภาพซีเกมมา สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปชนะบรูไนเจ็ดต่อศูนย์ ของไทยก็ใช่ย่อยนะครับอัดบรูไนมา ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะฟิลิปปินส์นะครับ สี่ศูนย์ นะฮะ วันนี้ว่ากันว่าก็ เราจะมีนัดนี้ป๊อปนัดสุดท้ายจะเจอกัมพูชานะครับ ก็วันนี้ถ้าบุกมาเยือนแล้วแค่เสมอก็น่าพอใจนะครับเพราะฉะนั้นรูปเกม คุณมาโน่คั่วกิ้งก็แค่ ปรับเปลี่ยนศูนย์หน้านะครับโดยให้ อดิศักดิ์ไกรสอนพักไปแล้วก็เอาท่านมุ้ยนะครับ ธีรศิลป์แดนดายืนอยู่คนเดียวก็ มันก็เหมือนตรรกะธรรมดานะครับ ก็อาจจะพักผู้เล่นด้วยแล้วก็หวังแค่หนึ่งคะแนนกลับไปนี่ก็ พอใจนะฮะ ดังนั้น รูปเกมเราอาจจะครองบอลได้ดีกว่าในครึ่งแรก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันประมาณแบบว่าเออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เล่นไปเล่นมา ก็ดูแล้วเราคุมเกมได้เยอะกว่านะครับแต่อินโดดัน มีโอกาส ดีกว่าเรานะฮะ อย่างไรก็ตามครับนาทีที่สามสิบแปดถ้าใครดูอยู่นะครับก็ผู้รักษาประตูเราเนี่ยคุณกิติพงษ์ภูแถวเชือก น่าจะเสียเครดิตไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าไปพลาดลูกง่ายๆนะครับ เหมือนกับเล่นบอลด้วยเท้าแล้วก็ไปโดนคุณวินตันชูเรมานเนี่ยฉกไปได้นะฮะ แม่ผู้รักษาผู้รักษาประตูระดับโลกหรือระดับชาติเนี่ยลูกอย่างนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นแม้มันจะเกิดขึ้น ได้บ้างก็ตามทีนะครับ งานนี้ทำให้เราคิดถึงถึงฉัตรชัย สาสกุลฉัตรชัยบุตรดีนะ สองคนนี้มันนักมวยฉัตรชัยบุตรพรหมสินะครับเขาจะไม่มีทางพลาดอย่างนี้แน่นอนนะครับโอกาสที่จะพลาดก็ยาก แต่ดีดีครับนะฮะคุณวินตันสุเรมานเนี่ย นะฮะ แปลโล่งๆไม่เข้าครับโอ้โห นั่นแหละครับถอนใจโล่งเลยครับเราเสมอ ศูนย์ศูนย์ ใน สี่สิบห้า นาทีแรกได้ก็โชคดี แต่พอครึ่งหลังยิ่งเล่นไปยิ่งเล่นมาเราโดนจุดโทษนะครับแล้วก็ลูกนั้นก็โทษใครไม่ได้ครับเพราะว่าคุณธีราทรบุญมาทันก็ไปบล็อกบอลใน จังหวะ ยิงเข้ามาระยะอันตรายนะครับ แล้วไปแฮนด์บอลนะฮะ งานนี้ก็เลยโดนสังหารจุดโทษไปแต่ที่น่าตำหนิก็คือนาทีที่หกสิบสองครับคุณสารวัตรเดชมิตรซึ่งถูกเปลี่ยนเป็นตัวสำรองเนี่ยโอ้โหเข้าบอลลูกนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าแม่ มันไม่ มันไม่น่าจะต้องได้เห็นในทีมชาติไทยอีกแล้วนะครับถ้าจะพูดก็คือเข้าบอลแบบโง่ๆหรือเปล่านะครับนะฮะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยบางคนเขาเรียกนักบอลไทยเล่นในลีกเนี่ย จะเข้าบอลแรงนอกเกม จนกลายเป็นแบบว่านิสัยบางคนบอกพูดพูดให้หยาบเลยนะ อย่าไปบอกใครสันดานนะฮะ กรรมการไม่กล้าให้ใบแดงแต่พอมาเล่นในระดับชาติ เอ เอฟ ซี หรือระดับทีมชาติเนี่ย ค่อยใบแดงนะครับนักเตะไทยหลายคน ก็ซึมซับนิสัยนั้นมาแต่หลังๆเนี่ยไม่เห็นละนะครับก็ดีใจแต่วันนี้ได้เห็นคุณสารวัตรเดชมิตรทำเนี่ย ดีหมิงก็ แม่เซ็งมากนะครับ ก็ไม่ต้องบอกหรอกเจ้าตัวเสียใจนะแต่อย่างนี้เนี่ย ในในบอลโลกเราไม่เห็นนะเข้าบอลโง่ๆเอ้ยไม่ใช่ดิเข้าบอลลุ่มล่าม นะฮะเข้าบอลอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้นะครับนะฮะก็เอาเป็นว่า โอ้โหสถานการณ์ของไทยตอนนั้นย่ำแย่เลยครับเหลือสิบคนแล้วตามอยู่ศูนย์หนึ่งนะครับ ในช่วงนั้นเราเกือบโดนประตูที่สอง หนึ่งถึงสองครั้งนะครับแล้วก็เหลือเชื่อครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้าเราสิบคนเนี่ยตีเสมอครับนะจังหวะนั้นก็ต้องให้เครดิตกับอดิศร นะ ที่ เอ่อ เอ เค ไนน์ นะเปลี่ยนมาฉกบอลได้แล้วก็ทำให้ถึงเป็นประตูตีเสมอจากสารัชอยู่เย็นนะครับลูกนั้นยิงเคิร์ฟเลยอู้หลี่หมิงนึกว่าโอ้โหยิงใบไม้ร่วงหรือวะแม่มาดูภาพช้าปรากฏว่าเป็นฉลับ นะครับนักเตะกองหลังของอินโดนีเซียนะครับเอาก็สรุปแล้ว ภาพรวมดีกว่า การเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นี้น่าพอใจนะครับนัดสุดท้ายเราเจออินโดนีเซียในบ้าน นะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการ เข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะหรือจะเป็นที่สองก็ไม่เป็นไรนะครับจะเจออินโดหรือไม่เออขออภัยจะเจอเวียดนามหรือไม่ไม่สำคัญแต่ภาพรวมของเกมในวันนี้เนี่ยนะครับยังดูแล้ว ก็ ถ้าพูดตรงไปตรงมาแบบไม่เทคนิคในการ เล่นนะครับยังน่าผิดหวังผู้เล่นหลายคนก็ยังอืดอาดยืดยาดทำเป็นเหนือชั้นนะครับ ก็ หลี่หมิงยังพูดตรงๆเลยนะครับว่าถ้าเล่นกันได้แค่นี้หรือยกระดับได้มากน้อยขนาดไหนครับ เจอเวียดนามครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรอบรองหรือรอบชิงนะครับเราเป็นรองนะครับเป็นรองครับแต่หลี่หมิง ยังเชียร์ทีมไทยอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ยังไงนักเตะไทยก็ต้อง ซึมซับตระหนัก แล้วก็ รู้ไว้ในใจเลยนะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับนักเตะไทย โดนด่าแน่นอนครับโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณน้อมรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ทำให้ดีขึ้นทำให้ดีกว่าเดิมนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ ไอ้เรื่องไอ้เข้าบอลอย่างไอ้คุณสารวัตรเนี่ยมันต้องไม่มีอีกแล้วนะฮะเลิกสักทีนะครับนะฮะ ก็ต้องน้อมรับการโดนด่ากันนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณนักเตะไทยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ในฐานะที่เชียร์บอลไทยก็ยังจะเชียร์จะดูต่อไปให้กำลังใจนะครับแม้จะเจอเวียดนามโอ้โหดูแล้ว แม่เป็นรองนะแต่ว่าถ้าสู้ด้วยใจนะครับคุณจะชนะถ้าคุณไม่แพ้ตั้งแต่ ลงไปแข่งขันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้หลี่หมิงนะครับขอบคุณครับ